สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดาวประจำเดือนสิงหาคม 2565 นะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่องอาจสามารถมากนะคะ ในช่วงกรกฎาคมช่วงสิงหา ดาวตัวเองอยู่ในเรือนอริเป็นอย่างไร ไม่กลัวศัตรู ไม่กลัวความเดือดร้อน ไม่กลัวความเหนื่อยยาก สู้บุกบั่นฟันฝ่า ซ่าไปทุกเส้นทางนะคะ ช่วงระยะเวลากรกฎา สิงหาด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวสิงหาพระอังคารเจ้าเรือนตัวเองจะขยับแล้ว ซึ่งเป็นการขยับไปสู่ร่องรอยทิศทางที่ดีนะคะ แม้ว่าจะไปกลุ่มร่วมกับดาวมฤตยูก็ตามนะ เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง ดาวที่จะขยับย้ายของชาวลัคนาและราศีพิจิกดวงแรกก็คือดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นราชาโชคทันทีเมื่อขยับเข้าสู่เรือนสุภะในวันที่ 8 สิงหาคมนะคะ แน่นอนว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้โชคลาภและความสำเร็จนะคะ จากผู้ใหญ่ที่ให้มาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ค่อนข้างจะเป็นทิศทางที่ดีนะคะ ตัวคุณเองระยะเวลานี้จะเป็นคนพูดตรงผงผาง เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พระพุธของคุณในช่วงระยะเวลานี้แม้จะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารหน้าที่การงานแต่แอดก็อยากให้เจ้าชะตานั้นหลีกเลี่ยงความตรงผงผางเกินไปนะคะ เพราะว่าช่วงระยะเวลานี้ดาวดีๆหลายดวงกำลังเดินหน้าอย่างดี เพราะฉะนั้นอย่าหาภัยเข้าตัวด้วยการสร้างอะไรด้วยจากคำพูดคำจาหรือว่า จริงอยู่ การพูดตรงบางคนอาจจะมองว่า ก็การพูดตรงก็คือไม่โกหกอะแอดมินใช่แล้วมีวิธีการพูดแบบไม่โกหกหลายๆวิธีนะคะ ที่จะประนีประนอมแล้วก็ทำให้ทุกคนยิ้มเบิกบานหรือว่าเสียหน้าได้น้อยลง เพราะฉะนั้นลัคนาและราศีพิจิก ถ้าเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการพูดจาประนีประนอมได้แอดมองว่าเป็นประโยชน์ในเดือนสิงหาคมมากนะคะ เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนลงหุ้นการทำอะไรใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าเรือนปุตตะยังเป็นเกษตราธิบดีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโดดเด่นและดีให้เงินให้ทองค่ะนะคะ ให้เงินให้ทองในช่วงระยะเวลานี้นะ ยังดีอยู่นะคะ ทีนี้ หลังจากที่พระศุกร์ขยับย้ายนะคะ พระศุกร์ขยับย้ายก็จะเป็นดาว อังคารค่ะ ดาวอังคารเนี่ยจะย้ายเข้าไปเป็น เขาเรียกว่าทั้งองค์เกณฑ์นะ ทั้งองค์เกณฑ์ด้วย ทั้งอุดมเกณฑ์ด้วยนะคะ ที่ดาวเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่ากิตตสัตตะต้องภูมิเมนนะ อสุรินองค์เกณฑ์กล่าวไว้ แม้ชาติโตเวรอัปรักษ์ก็ดี คุณก็แสดงให้ยศนั้นเสมอพงนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เงื่อนไข ของดาวเนี่ยส่งผลให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ ส่งผลเกื้อกูลนะคะ หุ้นส่วน คู่ครองเพื่อนร่วมงานนะคะ เรียกว่าส่งผลดีให้กับเจ้าชะตา เป็นระยะเวลาที่หุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนการทำงานโครงการต่างๆ เริ่มจะเจริญรุ่งเรือง แต่ว่าดาวพระ อังคารเนี่ยเป็นราชาโชคก็จริง แต่ในเกณฑ์ดาวปกติเขาเป็นประด้วย เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องของการขัดแย้ง มีเรื่องของการ ต้องพูดจาปะทะกันบ้าง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ แต่ นะช่วงระยะเวลานี้นะ ถ้าเจ้าชะตาทำอะไรที่ไม่ค่อยดีนะ แอดบอกเลยว่ามันก็ไม่ส่งผลดีให้เจ้าชะตานะคะ เพราะฉะนั้นต้องอยู่กับร่องกับรอย อันนี้ไม่ใช่กุศโลบายในการพูดเพื่อให้คุณทำความดีนะ แต่ดาวพระอังคารน่ะเป็นดาวที่มุทะลุ เป็นดาวที่กล้าแข็งขยัน เพราะฉะนั้นถ้าทำไม่ดีเนี่ย ปิดไม่มิดนะคะ ดาวพระอังคารจะออกนะ เพราะจะออกอาการออกลีลาเยอะแยะ และมันมีมฤตยูอยู่ตรงนั้น มันมีเรื่องของการพลิกผันเปลี่ยนแปลงง่ายๆนะ ในช่วงระยะเวลานี้ เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรเสี่ยงๆ อย่าแม้กระทั่งการไปเล่นปืนผาหน้าไม้ในระยะเวลานี้ไม่ว่าจะตัวคุณหรือตัวคู่ครองคนรักต้องระวังนะ พระอังคารอยู่กับมฤตยู แอดบอกแล้วว่ามฤตยูเข้าเรือนไหน เพ่งเล็งเรือนนั้น ให้มาก คุณจะได้ละเอียดรอบคอบรัดกุม คุณจะได้รับโชคลาภจากมัน มฤตยูไม่มีตรงกลางนะคะ ส่งผลไปทั่วไม่มีตรงกลาง เพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวมฤตยูกับดาว พระอังคารมาเจอกันเนี่ย แอดจะต้องทำนายอย่างนี้ว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาจะมีพลังมากนะคะ เพราะว่าพระอังคารให้ความเป็นราชาโชค ดึงมฤตยูเข้ามาเสริมแรงมฤตยู มันจะเกิดความทั้งมานะอดทนทั้งการตัดสินใจที่ดีทั้งการ กล้าได้กล้าเสีย เพราะฉะนั้นมฤตยูอยู่ตรงนี้แม้จะเป็นคู่เสริมพลังแต่แอดก็บอกว่าให้เสริมความรอบคอบความละเอียดรัดกุมให้ระมัดระวังการเล่นของอันตรายนะ ปืนผาหน้าไม้นะคะ อะไรที่เป็นของมีคมอย่าเอามาเล่นกันนะคะ ทั้งคุณทั้งหุ้นส่วนคู่ชีวิตอะไรของคุณด้วยทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากที่พระอังคารขยับเนี่ย พระเกศจะย้ายนะคะ ออกจากเรือนพันธุ เพราะฉะนั้นเรื่องบ้านรถที่ดินทรัพย์สินที่มีปัญหาที่พูดคุยไม่ลงตัวบรรเทาเบาบางแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้เนี่ย พระเกศเข้าไปสู่ภพเรือนสหัชชะ สิ่งที่ต้องระวัง แอดอยากให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญานะคะการไปตกลงตกปากรับคำพูดคุยอะไรกับใครก็ตามนะ พระเกศจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ สัญญาจะต้อง ถ้าจะรับปากแล้วจะต้องรู้อนาคตนะคะว่าคุณทำได้ เพราะไม่นั้นคุณจะเสียเครดิตในเรื่องนี้นะ การเดินทางให้ระมัดระวังนะ น้ำมัน น้ำกรดน้ำกันอะไรก็ช่างนะคะ ที่มันจะต้องเดินทางไกลเนี่ยต้องดูนะคะ มันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางด้วยแล้วก็เรื่องการพูดจาสหัชชะก็ยังเป็นการพูดจาเช่นกัน การติดต่อสื่อสารต่างๆทั้งหลายนะ ศุกร์กับเสาร์เล็งกันนะ ให้ระวังการพูดจากับผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้ การที่แบบมั่นใจในตัวเองเกินไปอาจจะส่งผลเสียให้เจ้าชะตา ทั้งๆที่ดาวหลายดวงมันเป็นดาวที่ดี ถูกไหมคะ ดาวพระศุกร์เป็นราชาโชคเนี่ย แสดงว่าโชคลาภเนี่ยมาจาก ฝ่ายตรงข้ามเพศตรงข้าม ผู้ใหญ่เพศตรงข้ามเนี่ย โอกาสที่จะ ให้ได้เงินได้งานเนี่ยมาจากตรงนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ เกิดโชคจากตรงนี้นะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่พระเกศขยับย้ายเนี่ย ดาวต่อไปก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะ ย้ายในวันที่ 17 สิงหาคม พระอาทิตย์ย้ายเข้าเรือนตัวเองแสดงว่าชาวลัคนาและราศีพิจิกมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของงานเกิดความมั่นคง เกิดความแน่วแน่เกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ เกิดลาภผลในเรื่องของงาน อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนได้รางวัลได้การเขาเรียกว่า ยกย่องในเรื่องของหน้าที่การงาน บางคนอาจจะได้เดินทางไปดูงานทางไกลนะคะ บางคนจะได้ปรับเปลี่ยนงานสถานการณ์งาน คนทำงานรอบๆตัวนะคะ บางคน อาจจะมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะทำงานเยอะนะ หลายคนก็บอกอุ๊ยแอดจะเอาเรื่องอะไรแต่ เรื่องโดดเด่นคือมีโชคลาภจากเรื่องของการงานนะคะ ประสบความสำเร็จจากงานที่คุณทำ จากงานที่คุณปลูกปั้นนะ จากงานที่คุณริเริ่ม บางคนอาจจะมีเรื่องของการจะต้องไปติดต่อสัมพันธ์งานการยิ่งคนที่ทำงาน สัมพันธ์กับการต่างประเทศสัมพันธ์กับกฎหมายสัมพันธ์กับศีลธรรมสัมพันธ์กับพวก ขายของออนไลน์สัมพันธ์กับการติดต่อทางออนไลน์สัมพันธ์กับ อย่างทำงานโรงแรมมีเจ้าของกิจการเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นโรงแรมที่รับแขกต่างชาติเยอะแยะเกี่ยวข้องนะคะทำงานเกี่ยวกับเปิดอู่นะคะรับซ่อมรับทำรับอะไรที่มันพังๆแล้วคุณเอามาทำให้มันดีขึ้นนึกออกไหมฮะนี่เป็นภาพใหญ่แต่นอกนั้นอาจจะเป็นรับเหมาเช่าช่วงงานที่บางคนผู้รับเหมาบางคนทิ้งงานคุณไปทำต่อโดดเด่นนะคะหรือบางคนนะคะอาจจะมีโอกาสที่จะ ผลิตงานต่างๆที่เป็นแบบเขาทิ้งแล้วเป็นขวดเหล้าเป็นขวดเบียร์คุณเอามาตัดแล้วกลายเป็นแก้วสวยงามนั่นก็คืองาน ในระดับที่เราต้องเรียกว่าเกี่ยวกับอริวินาศมรณะล้วนๆเลยนะคะแล้วพระพุธอยู่ตรงนั้นด้วยยิ่งแบบเจ๋งเป้งไปเลยทีนี้ดาวสุดท้าย แอดเพิ่งบอกไปว่าพุธกุมร่วมกับดาวการงานนั้นดีโดดเด่นนะคะ พุธจะขยับย้ายในวันที่ 20 สิงหาคม เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้มันเกิดความสำเร็จอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างมั่นคงและแน่นอนในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกละ นะคะ โชคลาภลาภาเป็นเกษตราธิบดีเนี่ย มันจะต้องมีความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตคุณแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องการประมูลเรื่องการติดคือได้งานใหญ่ได้โชคลาภใหญ่นะคะ เวลาที่พระพุธเข้าสู่เรือนลาภะแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เจ้าชะตาจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณชอบไปศึกษาหาความรู้นะ ชอบเข้าไปหาคนต่างๆ มีสังคมนะ แล้วเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณชอบทำบุญทำทานนะ ดาวพุธในลักษณะนี้นะคะ จะเกิดความร่ำรวยในดวงชะตา ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าปัญหาชีวิตต่างๆจะคลี่คลาย ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น อะไรที่ติดขัดเนี่ยจะต้องบอกว่าค่อยๆดีขึ้น เรื่องความร่ำรวย เรื่องการเงิน เรื่องชื่อเสียง เรื่องกิตยศ ในลักษณะที่ดาวคุณโดดเด่นขนาดนี้ แอดต้องบอกว่ามันสมบูรณ์พูนทรัพย์ทุกอย่างเลยนะคะ เพราะดาวมันไม่เสียนี่ ดาวเป็นมหาอุดคือค่อนข้างโดดเด่นและแน่นอน และดาวเป็นตำแหน่งดาวเจ้าเรือนลาภะก็ต้องบอกว่าโอ้โหลาภะเป็นลาภานะคะ ไม่รู้จะทายว่าจะดียังไง ทีนี้ใครบอกดีร้ายมันขนาดไหนแอดมินอยู่ที่ดาวพื้นดวงนะคะ อยู่ที่ดาวพื้นดวงเกิดของเจ้าชะตา คุณทำมาขนาดไหน คุณหนุนนำกันมาขนาดไหน บุพกรรมกรรมเก่าคุณสะสมบุญมาขนาดไหนนึกออกไหมคะ คุณใช้คุณเบิกบุญเบิกโชคลาภไปเนี่ย คุณมีหยอดกระปุกบุญไหม ทำบุญเพิ่มไหม ทำทานเพิ่มไหม คุณมีความละเอียดละออในการทำบุญไหม คุณไปบริจาคเลือดไหม คุณทำงานด้วยความซื่อตรงไหม ทุกสิ่งทุกอย่างเกาะเส้นศีลธรรม มีความเป็นคุณธรรม มีจริยธรรมของความเป็นมนุษย์ ไม่เบียดเบียนใคร ไม่คดโกงใคร ไม่พูดจาใส่ร้ายส่อเสียดคนอื่น ไม่ทำร้ายทำลายคนอื่นลับหลัง ไม่ปั่นน้ำเป็นตัวไหม ทุกสิ่งทุกอย่างคือการสะสมความดีที่จะมุ่งให้เจ้าชะตานั้นได้โชคแบบราชานะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้โชคแบบราชาเวลาดาวเข้าไปสู่ราชาโชคอย่างเงี้ย อย่างดาวพระศุกร์เป็นราชาโชคแบบเนี้ย คุณได้สะสมไหม ถ้าสมมุติว่า ตลอดระยะเวลาเจ้าชะตาบอกเป็นคนที่ซื้อหวยก็ไม่ค่อยถูก ก็แสดงว่าโชคเก่ามันสะสมมาน้อย ต้องทำโชคใหม่ให้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดาวพุธเป็นมหาอุดในเรือนลาภะ มันจะต้องมีโชคลาภโดดเด่นทั้งการเสี่ยงโชคทั้งการเสี่ยงดวงทั้งการลงทุนทั้งการลงหุ้นมาเต็ม เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้บอกมันก็ได้ไม่เยอะนะแอด เอาก็แสดงว่ายังทำไม่พอ แต่ทีนี้คนทำเพราะหวังจะถูกหวย หวังจะรวยจากเบอร์อย่างเงี้ยนะคะ แอดรับประกันไม่ได้ เพราะแอดไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไรนะ คุณไปทำแล้วทำได้ดิบดีจริงไหม คุณไปทำกับพระปรากฏว่าพระเป็นโจร พระเป็นคนที่ผิดศีลธรรมหนักหนา อันนี้ก็ต้องดูด้วย เพราะฉะนั้นส่วนมากเวลาแอดแนะนำให้ไปทำบุญ แอดมักจะให้ไป บ้านพักคนชรานะคะ บ้านเด็กกำพร้า ไปบริจาคเลือด บริจาคทาน ให้ภาวนาทุกครั้งว่าให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณน่ะ มาร่วมอนุโมทนาในสิ่งที่คุณทำดีในวันนี้เสมือนหนึ่งว่า เขาเป็นผู้กระทำเอง อย่างคุณแบบหักห้ามใจในการที่จะไม่พูดชั่ว ไม่พูดเสียดสีคนอื่น คุณก็ยังอนุโมทนาได้เลยว่าการกระทำคุณความดีครั้งนี้นะคะ ขอมอบให้แก่ใคร คุณจะมีพลังในการทำดีไปทุกๆครั้งอ่ะ บางครั้งเวลาที่เราพูดมันอาจจะสนุก มันอาจจะเคยปาก คุณอาจจะไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไร ไม่ได้ไปพูดป้าโป้ปดมดเท็จอะไรกับใคร แต่ปรากฏว่าคนที่คุยกับคุณ เป็นคนที่เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาใส่แล้วก็ สนุกปาก พูดกันสนุกปากไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นวจีกรรมนะคะ เป็นวจีกรรมแล้วก็เป็นกรรมไม่ดีผูกติดกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าคนที่คุณพูดถึงเขาอาจจะไม่เกี่ยวข้อง เขาอาจจะไม่ได้คิดแย่คิดร้ายอะไรกับคุณเลยกลายเป็นคุณติดกรรมติดเวรกับเขานะ ต้องมาแก้ไอ้สิ่งเหล่านี้ก่อนนะ ก่อนที่คุณจะได้รับโชคลาภ แอดถึงพูดเสมอไงว่า ถึงคุณจะไม่นับถือพุทธ ถึงคุณจะไม่นับถือ ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับศีลห้า คุณไปอ่านเถอะศีลห้าเป็นคุณธรรม หรือแอดมองว่าเป็นจริยธรรมในนามของความเป็นมนุษย์ที่ต้องมีเลยนะ ไม่มีข้อไหนที่มันมองแล้วว่าไม่ดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องโกหก เรื่องกินเหล้า เรื่องผิดลูกเขาเมียใครนะคะ ฆ่าสัตว์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจ้าชะตาก็ลองทำในสิ่งที่แอดมินบอกดูนะคะ สำหรับคนที่บอกว่าโชคลาภน้อยเหลือเกินได้ไม่เท่าคนอื่นเขานะคะ นี่เป็นดาวดวงสุดท้ายของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็คือดาวพระพุธซึ่งเป็นลาภะ เพราะฉะนั้น 20 สิงหาคมเป็นต้นไป สำหรับคนที่บอกว่าแย่มันต้องมีการกระตุ้นขึ้นมา หรือว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ลาภผลเข้ามา เป็นลาภผลที่แบบว่าไม่ขาดสายเลยนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่ถ้าคนตกงานอ่ะ บางคนไปได้งานเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรที่ดิน การทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอาคารบ้านช่องนะ ดูแลอาคารบ้านช่อง การทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการธนาคาร ไฟแนนซ์ การเงินสินเชื่อนะ ก็เป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตา ช่วงระยะเวลานี้แม้แต่เรื่องของเพื่อนยังเป็นโชคลาภ เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของการงาน เกี่ยวกับเรื่องของคนหวังดี คนส่งเสริม คนสนับสนุน คนเหล่านี้จะเข้ามาในช่วงระยะเวลาวันที่ 20 สิงหาคม ลองสังเกตตัวเองว่ามันเป็นไปตามนั้นไหม ถ้าแบบโอ้โหแอดไม่เห็นมีใครเข้ามาช่วยเหลือไม่มีใครดูแลเลย ลองไปหาลัคนาใหม่ตามแบบวิธีของแอดเข้าไปที่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ เพจ Facebook แล้วเข้าไปใน status แรกเลยแอดแปะไว้ ค่อยๆหาเวลาว่างนะคะ เข้าไปอ่านตามลิงก์แอดมีวิธีบอกให้คุณผูกดวงหาลัคนาด้วยตัวเองได้ คุณจะรู้เลยว่าหลังจากคุณผูกดวงแล้ว คุณมีดาวอะไรอยู่ประจำเนี่ย คุณจะรู้ในขั้นต้น จนประเภทที่ว่าคุณไปฟังหมอดูแล้วคุณจะไม่เชื่อเขาทั้งหมด เพราะคุณมีหลักอยู่แล้ว แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปค้านเขา เพราะมันมีหลายตำรานึกออกไหม ลัคนาและราศีตำราแอดกับตำราคนอื่นอาจจะไม่ตรงกันก็ได้ เป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นคนที่ฟังอ่ะ บางทีแอดบอกว่าฟังเอาบันเทิง มันก็ไม่บันเทิงขนาดนั้นแต่แอดจะบอกเสมอว่าดาวจรเป็นอะไรที่มันมาแน่ๆ อยู่ดาวจรเหมือนโอกาสนึกออกไหมคะ ดาวพื้นดวงเหมือนต้นทุน ดาวจรเหมือนโอกาสคุณจะคว้ามันได้เท่าไหร่ แม้ว่าต้นทุนจะบอกว่าอันนี้คุณคว้าไม่ถึงหรอก แต่ถ้าคุณมุมานะพยายามและทำกรรมใหม่ที่ดีคุณคว้าถึงแน่นอนนะคะ นี่คือสิ่งที่แอดมินอยากสื่อสารออกไป ในการที่มานั่งพูดในช่อง YouTube เนี่ย แอดอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เพราะแอดเป็นคนที่เมื่อก่อนไม่เคยชอบดูดวงเลย ในส่วนของเรื่องความรักนะคะ จะต้องบอกเลยว่าสำหรับคนโสดหรือคนคาราคาซังกันมาช่วงระยะเวลานี้นะ บางคนอาจจะมีหลุดกระเด็นกระดอนกระจัดกระจายเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ตกลงลงตัวอะไรกันไม่ได้ แต่บางคนกลับประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก อันนี้แล้วแต่ดาวพื้นดวงเกิดเลย เพราะอะไร เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยมันอยู่ในเรือนมรณะมันมีทั้งอาจจะพบปะคู่ครองคนรักสำหรับคนโสดนะ ที่เป็นคนอยู่ไกลเป็นคนต่างประเทศได้ ทั้งต้นเดือนและท้ายเดือน ถ้าเป็นช่วงระยะท้ายๆนะคะ ตั้งแต่ประมาณวันที่ ไม่ท้ายนะคะ ต้นเดือนคือแค่ 1-7 เท่านั้นที่มีโอกาสที่จะประมาทพลาดพลั้งเลิกลา ตกปากรับคำในการแยกหย่าร้างอะไรกันได้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณผ่านไปจนกระทั่งถึงประมาณวันที่ 8 สิงหาคมเป็นต้นไป ทั้งคนมีคู่ ทั้งคนไม่มีคู่นะคะ จะเป็นช่วงระยะเวลาที่คู่ครองคนรักหรือว่าเพศตรงข้ามเนี่ย ส่งเสริมสนับสนุนให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จได้โชคได้ลาภด้วยนะ เพราะว่าดาวพระอังคารนี่เข้าไปสู่ภพเรือนปัตตนิเป็นราชาโชคด้วย เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาเนี้ยนะได้โชคลาภจากฝ่ายจากเพศตรงข้ามนะคะ ความรักเนี่ย ช่วงต้นเดือนมันก็จะมีอารมณ์เสียขัดแย้งหงุดหงิดนะมันเป็นจุดเปราะบางนะคะต้องระวังเป็นจุดอ่อนในช่วงระยะเวลานั้นนะซึ่งพิจิกเนี่ยต้องบอกว่าคุณจะต้องระมัดระวังตลอด7ปีอ่ะมันจะเงาก็งอนมีปัญหามีนู่นมีนี่มีความวุ่นวายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายในช่วงมฤตยูอยู่นะคะก็ต้องระมัดระวังทั้งคนโสดและคนโสดที่มีแฟนและคนที่มีคู่นะคะส่วนคนโสดปกติเลยไม่มีใครเลยช่วงระยะเวลานี้บางคนอาจจะไปมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานบางคนอาจจะไปเจอคนต่างชาตินะคะบางคนอาจจะไปเจอคนที่แตกต่างจากเราแบบคนละเวลกันเลย นะคะอย่างเช่น อายุมากกว่าหรือตำแหน่งหรือวัยวุฒิหรือการศึกษามากกว่าเราแบบคนละเวลหรือต่ำกว่าเราแบบคนละเส้นทางนึกออกไหมคะมาพบปะเจอกันแต่ส่วนมากจะไปทางที่ว่าเขาสูงกว่าคุณเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณมีวัยวุฒิกับคุณมีตำแหน่งแห่งที่มากกว่าคุณหรือเป็นคนต่างประเทศอย่างเงี้ยเลยนะคะสำหรับคนโสดเนาะมีโอกาสอย่างนั้นเลยนะ แล้วก็ สำหรับเรื่องสุขภาพช่วงนี้นะ แอดมองสุขภาพเนี่ยไม่น่าห่วงเท่าอารมณ์นะคะ อารมณ์จะขี้หงุดหงิดนะคะ ถ้าระวังหน่อยก็น่าจะระวังเกี่ยวกับเรื่องของช่วง 1-8 อะระวังเรื่องของ ช่วงกลางลำตัว เจ็บท้องปวดท้อง ลำไส้อักเสบโรคกระเพาะอาหารเป็นพิษอย่างเงี้ยได้นะคะ 1-8 หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ทั้งหลายทั้งปวงก็จะเป็นดวงดาวประจำเดือนสิงหาคม 2565 ของชาวลัคนาและราศีพิจิกนะคะขอให้ประสบความสำเร็จกับดาวที่ทรงพลังส่งเรื่องดีๆมาให้ขอบพระคุณที่ฟังกันมาจนถึงนาทีนี้และไม่ข้ามโฆษณา แชร์คลิปให้แอดมินด้วยขอบพระคุณมากๆค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ